เอาละวุ่นวายวอ <coughs> เฮ้ยเดเมซิต เดเมซิตเดเมซิต เห็นกล่องวัคซีนละ แข่งกลซีโนแวค
เดี๋ยวกล่องเหมือนกันไหมกล่อง แบบ
สรุปลูกน้องสองตัวถ้าไม่ใส่ add-on มา มันมาบ้านเล็ก
มันน้อยไปปะ ตัว โอ้ยไอ้ส้วม
คือถ้าลงมาเช็คใต้ดินนี่คือกูแตก มีรูนมีอะไรไหม
ไม่รู้
สัมผัสเครื่องยัง เฮ้ย ไหนอะเพื่อนอยู่ไหนอะ ปั่นดิบอลรออะไรอะ
อ่าเพื่อนมันโดนไล่อยู่ โอ้โหไป
แล้ว มีรูน
โอ้
เอาโดนฟรีอีก
เมื่อกี้ฉายทันนะเว้ยทำไมมันไม่หลุดวะ
จังหวะไม่ถูกกันเลย เร็วไป ฮิววะฮิวฮิวให้กูฮิวดีกว่าบอลกูจะใช้ perk แต่มันมาแล้วนะ ไปก่อนไปก่อนไปก่อน โอ้ยกระตุกเลย วอกแตกหาแตกหาแตก หาแตกหาแตก เอากูยาวเลยว่ะบอล
โอเค
เฮ้ยเสียงเงียบไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เครื่องให้
ไม่เอาแล้ว หรือว่าเอาวะเสียงมัน ตะคุ่มตะคุ่มอะยุ่มยุ่ม
มันใน เป็นวะ
เอากูอยู่บอล เอาจริงเอาจริงมันเอาจริง
ต้องสังเวยว่ะเกมเนี้ยบอกให้
เฮียเอ้ยกูใช้เดทฮาร์กับลูกซอมบี้ บอล
มันก็ต้องใช้อ่ะ
เฮียเสียดายว่ะ จูโคตรนานใช่ไหมแผ่นเดียว ผมต้องกด Dead Hard กับลูกซอมบี้อ่ะเสียดายอ่ะ ไม่อยากกด Dead Hard กับลูกซอมบี้เลย Safe zone
อยู่ข้างบนข้างล่าง ข้างล่าง โอ้บนแล้วโอ้โห
อะไรอะโอ้โหผมจุกแล้วเครื่องเดินเลยเห็นปะเหมือนเดิมผมยังยืนคำคนเดิมนะ
โอ้โห
เรียบร้อย
โอ้โห โอ้โห เกม มันบ้าแล้ว
เอาเบ็ดเสร็จแล้วได้สองเครื่องอะจอยปอนล้มเลยอะ
โคตรจะดีเลยวะ คือผมหล่นลงมาจนถึงข้างล่างเว้ยมันตีผมได้คืออะไรอะ เกม ไปซ้ำเครื่องบนให้หน่อยดิ
หิวอยู่ยังไม่ได้เสร็จเลย
คือมั่นใจยังไงเมื่อกี้เขาไม่โดนร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้มาหากูแล้ว
ใช่มีบาร์บีคิว
ซีโนแวคไม่เอาครับรับแต่โมเดอร์นาไฟเซอร์ ครับผมของแบบนี้ไม่เอาครับ
เพื่อนจะฮิว
โอ้โห ย้วยชิบหายทีม เฮ้ยทำไมเข็มใช้ไม่ได้บ้าชิบ แหมไม่ได้ทำอะไรเลยว่ะ จุกยับยับขอฮิวก่อน แล้วคุณจะมาเปิดราวกับผมคุณค่อยเปิด มันหาผมไม่เจอเว้ย มันพยายามหาผมเว้ย ยังไงล่ะหาวัดเนาไม่เจอ อ๋อมัน มันไอ้นี่เพื่อนอยู่ อุ้ยมันเพิ่มหนวด ไม้ผมใช้ไปแผ่นเดียวเองนะ บ้านเล็กว่ะเบสเมนต์นะเพื่อน ปั่นไฟไปปั่นไฟไปปอน
กำลังไปกำลังไป
ไม่ต้องทำอะไรอย่างอื่นแล้วมึงอะ ล่วงไปดีเนี่ยของจริงดูไว้น้อง ของจริง มันจะวนที่เดิมได้ยังไงอะ มันก็ล่วงอีกดิเพื่อน ล่วงไปอีกทีนึง หนีไปดิ ระวังอีกนึง โอ้โหเพื่อนเซฟสุดๆแล้วนะ โอ้ไม่ไหวแล้วเพื่อน เพื่อนเอ้ย เฮ้ยมันคานลงมา เฮ้ยผีมันบล็อกว่ะ โอ้โห ทำไมเดินทะลุผีไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้
โอ้เซ็งเลย จอนี้ผมเซ็งเลยว่ะ ขนาด killer ตีเราเรายังวิ่งทะลุ killer ได้เลยอ่ะ อุ้ย
ตอนนี้มีคนซื้อ
ไปดึงเพื่อนดิ กูไป reset ตัวเองก่อน
กำลัง
โอ้โหโทเทมลั่นไม่หยุด หนึ่งทีมจุกไม่ได้ สองปั่นไฟช้า เรียบร้อย เห็นปะ ตามที่บอกเป๊ะเลย ผมเอาอันนี้ก่อน ปั่นไฟไปเลยไม่ต้องสนใจมัน ไปดึงเสร็จแล้วก็ไปปั่นไฟอ่ะ เสียเวลา
เมื่อกี้กำลังปั่นมีซอมบี้มากวน อีกคนหนึ่งมันปั่นนะอียูเอีย
เดี๋ยวกูเพิ่งฉีดวัคซีนเมื่อกี้ แล้วเพื่อนน่าจะเล่นไม้ไปหมดแล้วผมเดานะ วาย ดอกทองจริง อ้าวแล้ววิ่งมาเพ่นพ่านอะไรตรงเนี้ย เฮ้ยโดนได้ไงโอ้โหหนวดโคตรยาวบอลตอนเนี้ย
เออก็
โอ้โห สุดแล้วว่ะ คือโคตรแบกอะแมปเนี่ยผมบอกให้ บาร์บีคิวไปหาคนเดียว บ้านเล็กมั้ง ดึงพร้อมฮิวดึงพร้อมฮิว คนอยู่บ้านเล็กฮิวไม่เสร็จโดน เหลือเครื่องเดียวอะเครื่องไหนอะ ที่มันดีๆหน่อย
ไม่มีนอกจากเครื่องหนัก
ฮิวดิฮิวดิ ไฟฉายเหลืออยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยซอมบี้มันอยากกวนตีนเว้ยเพื่อน ให้เดาหลุมบ้านเล็กน่าอยู่เฮ้ยหลุมได้อยู่บ้านเล็ก
เอากุญแจมาสวยเลยเนี่ยถ้าเอากุญแจมาเนี่ย
ไม่ดรอปได้สีม่วง
เอาเหรอ เอองั้นเดินหาหลุมเลยดิ
เออเขาบอกว่าต้องมีคนสังเวยเขาบอก
มันมาหาเราแล้วตอนเนี้ยปอน
เออ
มาแล้ววะ
ไม่มีอยู่แถวเนี้ย ต้องแยกกัน เดี๋ยวผมแยกไปหาให้
เจอกูแล้วเจอกูแล้ว
โอเคโอเค
จะแยกเยอะอะไรแล้วเจอแล้วบอก กูยังติด ไอ้นี่อยู่เลย บ้านเล็กไม่มีอะไรให้เล่นแล้วอ่ะ เจอปะ โอ้ยกระตุก
ไม่มีไม่มีไม่มี อ๋อเจอผมเฉยออกชิบหายแล้ว บ้านเล็กอ๋อประตูอีกฝั่งหนึ่งใช่ใกล้ประตูอีกฝั่งหนึ่ง
เจอแล้วเหรอ
ไม่ให้เดาผมเดาไง
อืม
ประตูอีกฝั่งหนึ่ง
เฮ้ยมาไหนเนี่ย
วิ่งมั่ว ทิศ
ไม่มีคนเล่นมั้งนั้นใช้ได้อยู่มั้งไม้
ไม่ทัน
หลุมหลุมหลุม
น่าอยู่ฝั่งที่แกวิ่งไปอะหลง ใช่ปะตรงแถวหน้าประตูอะมีปะ
ไม่ ไม่มี
อยู่ในโรงพยาบาลอีกที่หนึ่ง แต่ว่าในโรงพยาบาลไม่น่าใช่ไม่ใช่ไม่น่าใช่นะเพราะว่าเบเบนไม่อยู่เจริออน
โรงพยาบาลชั้นล่างเงี้ยเหรอ เจอลีออนเหรอ เจอแล้วปอนตรงนี้
โอเค
ตรงนี้นะเนี่ย เดินทะลุโรงพยาบาลมาเนี่ย
โอเคโอเคไกล โอเคเดี๋ยวไกลอยู่
โหตายห่าหมดปะเนี่ย
ทัน
แย่ว่ะตอนเนี้ย วิ่งไปถึงว่าล่ะบอลวิ่งเข้าโรงพยาบาลไปเลยทะลุไปเลยอะ วิ่งไปเข้าโรงพยาบาลไป
ชิบหายแล้ว
แล้วไปเลย
โอ้ซอมบี้ได้
ทะลุไปทะลุไป เอาไม่สายล่ะ โอ้โหแม่งเอ้ย มาซ้าย
ตรงนี้ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ทำได้อยู่
เรากูเจอเปล่าเจอหลุมเปล่า
เจอเจอเจอมาเลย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 
ตรงไหนวะแป๊บนึงนะ
ออกออก
ดูกันวะ
เห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะ
no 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 no
ตรงที่มีกล่อง
มารับกูหน่อยดิ ให้กูเห็นตัวมึงหน่อย
เนี่ยเจอไม่
หาเองลืมเองไอ้สัตว์
มันก็
ไม่เห็นกูจริงเหรอเนี่ย
ได้อยู่ได้ยัง คนละฝั่งไม่ได้คนละฝั่ง
ล้มไม้โอ้โหมึงไม่มาโผล่ตัวให้กูเห็นหน่อยวะ ไม่ทันละตายหมด ตอนเนี้ย เห็นนะเห็นเห็น ก็มารับหน่อยก็จบแล้วกูจุกอยู่เมื่อกี้อ่ะแล้วกูหลงแมป อืม โคตรจะแบกขนาดนี้แล้ว
มันบอกยากไอ้ด่านนี้ มันไปทางมันมีทาง
ครบไว้ครบไว้ มึงให้มึงมารับไง ไม่มีอะไรเล่นแล้วตรงนั้น อยู่ไว้จัดทีม นี่ไงหลุม ดูโคตรนานเครื่องปั่นไม่เสร็จ